ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดอีหยังล่ะสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้แม่มาลอนสิมากินสาคูในแบบต้นฉบับของแม่มาลอนเองค่ะ เฮ็ดเองคิดเองมโนเองค่ะพี่น้องว่ามันสิไปเป็นแบบใดเนาะ <laughs> แต่ว่าสรุปแล้วก็แซ่บคือเก่าค่ะ มาค่ะพี่น้อง แก้วบักใหญ่เลยค่ะ กินแบบจุๆ ไปเลย เอา ข่อยว่าข่อยสิลดหุ่นเด้เนี่ย เอา ย้อนพี่ย้อนน้อง ย้อนปากย้อนท้อง กิน ก่อนอื่นเราก็ต้องโคเล่โคเล่ซะก่อนค่ะ <laughs> โคเลโคเลให้มันเข้ากัน โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยเนาะ น้ำลายไหล ห้ามขวมเด้อ แก้วเขาเจ้าไว้ใส่ไวน์ ข่อยเอามาใส่สาคูพะนะ เฮ็ดไปทั่วไปทีปนั่นล่ะ เพื่อความสวยความงาม เบิ่งให้เป็นความสุขเด้อค่ะ อย่าเบิ่งให้เป็นความทุกข์ มาค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากสาคูนำแม่มาลอน มากินแซ่บๆ ค่ะ เอาคำแรกแหกหมาน ซีมค่ะ หวานมันเหนียวนุ่ม หวานหน่อยๆ ค่ะ บ่หวานหลาย โอ้ย ซ้อนอันนี้ข่อยคือกินเป็นตาบ่แล้วให้แท้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนซ้อนใหม่ค่ะพี่น้อง มันคนดีแต่มันตักบ่ดีค่ะ มันน้อย <laughs> เอามาบัดนี้ ได้อาวุธใหม่มาล่ะ มาค่ะพี่น้อง มาลุยบัดทีนี้ จับแก้วแน่นๆ มันก็สิโซยเด้บัดนี้ บ่เว้าแล้วเด้บัดนี้ เอากินกิน แซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปการเฮ็ดสาคูสูตรแม่มาลอน แบบว่าเฮาต้มแล้วแล้วนี่ เฮาบ่ล้างค่ะ ปล่อยให้น้ำมันเบิดเอาเองค่ะ อยู่ในหม้อ แล้วก็เอาไปเทใส่ถาดไว้ค่ะ บ่เอาไปเทใส่น้ำกะทิโดยตรงค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้เม็ดสาคูมันขึ้นอืดเนาะ คันเฮ็ดแบบคือแม่มาลอนเฮ็ดนี่ เม็ดสาคูสิติดกันค่ะ แต่ว่ามันสิได้ความเหนียวความหนึบของสาคูค่ะ แม่มาลอนมักกินแบบนี้ค่ะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ก็ถือว่าสมว่าคิดอยากอยู่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ก็เอาไปเฮ็ดได้เลยเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ <clears throat> อย่าใส่น้ำตาลหลายเด้อค่ะ กินหวานไปแล่มไปแล่มจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือนำจักหน่อยค่ะ แม่มาลอนบ่กินหวานค่ะ เดี๋ยวอันเบาหวานสิตามมา เพราะว่าความดันก็อยู่นี่แล้วค่ะ มันสิมาหากันเป็นหมู่กันเนาะ <laughs> ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีสำบายเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ